ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำสินค้าใหม่นะครับเป็นกับดักฟ้าผ่าเหล็กนะครับผลิตจากเหล็กสปริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ดีดดีดีดนานนะครับใช้ได้นานนะครับตัวนี้เดี๋ยววันนี้จะมา สอนวิธีการขึ้นและวิธีการใช้งานนะครับวิธีการขึ้นลำดับแรกนะครับเราก็เอามือซ้ายนะครับมาจับทางคานไว้นะครับส่วนมือขวานะครับมาจับตรงไหล่นะครับดึง ดึงขึ้นมาแนบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วโป้งตรงนี้มากดไว้เลยนะครับ ส่วนมือขวาแล้วก็ จับไหล่มาขัดไว้นะครับ ขัดไว้เราก็เลื่อนสะพาน ด้านซ้ายมือนะครับมาตั้งไว้นะครับว่าเราจะสูงต่ำขนาดไหนนะครับสามารถปรับไม้ได้เลยนะครับแล้วก็ปรับสะพานด้านซ้ายได้เลยนะครับ นี่นะครับพอเราปรับเสร็จแล้วก็ลดมือได้เลยนะครับ ลดมือได้เลยแล้วเราก็ไปปักตามทางหนูนะครับทางหนูที่คิดว่าจะมีตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับถ้าวิ่งผ่านนะครับ วิ่งผ่านกับดักก็จะดีดทันทีแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสาธิตวิธีการใช้งานนะครับสมมติว่าตัวนี้เป็นทางหนูนะครับทางหนู เราก็ขึ้นงานเสร็จนะครับแล้วก็มาปักตามทางหนูนะครับจะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นทางหนูนะครับถ้ามีตัวนะครับถ้ามีสัตว์ต่างๆวิ่งผ่านนะครับ วิ่งวิ่งผ่านมาพอมาเหยียบตัวสะพานตรงนี้นะครับดีทันทีนะครับดีทันที ใช้งานดีนะครับตัวนี้ดีดแรงดีทนดีดนานนะครับ ฝากด้วยครับสินค้าใหม่นะครับกับดักฟ้าผ่าเหล็ก สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ